สวัสดีชมรมคนที่
เชอะเชอะ โอ้โหเก็บทรงไม่อยู่กันเลยทีเดียว ตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะครับผม
เดินหน้าเดินหลังเดินขวาเดินซ้ายไม่ได้
สำหรับเรื่อง ดอกเบี้ยทบต้นนะครับ ดอกเบี้ยทบต้น
เรารอกันตายต้องตายแต่เสียดายมันตั้งสติ
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ4/4 4/5 4/8นะครับ รวมถึงนักเรียนม.4 หรือม.อื่นๆ หรือใครก็ตามที่กำลังดูอยู่นะครับ
ตรงไม่
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kru M Chanayus กันด้วยนะครับ
เมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโอนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องไร
ตัวอย่างสุดท้ายนะครับผม
ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น
ก็จะมึนๆอื่นๆกันไปแล้วนะครับ เริ่มเมา เมาตัวเลขนะ ไม่ใช่เมาเหล้าเมาเบียร์
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เก็บตรงไม่ได้
ที่กูเมาจัด เมาเป็นประจำและกูก็ยังยำและกูก็ยังเติม
ฉากหลังผมก็ปิววันเลยนะ
เดิมๆแต่มันก็ตกกูก็เตะอยากจะพาเธอไปทะเลแต่ไม่มีตังค์คนจะเพย์กูจะแบกกูแบกซื้อมันก็เองก็แฟนเก่าเธอไม่ค่อยโอเคเอาก็พอไม่ต้องกลัวว่าจะเทถ้าเธอเมาก็จะพาเธอไปนอนทำแล้วก็เธอไปนางเอกในละครแต่ว่าเธอน่ะก็เมาในทุกตอนพาเธอไปนั่งดูโปงลางสะออน
โอเคโอเค นะครับ ก็มาพบกันสำหรับตัวอย่างที่ 10 นะครับ ตัวอย่างสุดท้ายสำหรับเรื่อง การคิดดอกเบี้ย ทบต้นนะครับ ทบต้น เขาบอกว่าอะไร จากตัวอย่างที่ 9 คนว่า เอ้า ตัวอย่างที่ 9 เป็นยังไงเนาะ ไปดูอย่างที่ 9 นิดนึง อ๋อ ตัวอย่างที่ 9 ธนัทฝากเงินกับธนาคารแห่งหนึ่ง 100,000 บาทเนาะ 100,000 บาท แล้วก็มีอัตราดอกเบี้ยนู่นนี่นั่น อ่ะ เอาเงินต้นไปกันละกัน 100,000 บาท อ๋อ จากตัวอย่างที่ 9 เนี่ย P เงินต้นนะครับคือ 100,000 บาทนะครับ 100,000 ก็ยังเป็นดอกเบี้ยทบต้นอยู่ดีนะครับ ก็สูตรเดิมนะครับ SN เท่ากับ P 1 บวก I ยกกำลัง N นะครับ ทีนี้เขาบอกว่าธนาคารอีกแห่งหนึ่งนะ ที่ไม่ใช่ธนาคารในตัวอย่างที่ 9 นะ ธนาคารอีกธนาคารหนึ่งเขามาเสนอนะ เขาก็มีข้อเสนอเหมือนกัน บอกว่าจะให้ผลตอบแทน 3 ปีแรก 6% ต่อปี นะครับ คิดดอกเบี้ยทบต้นให้ทุก 3 เดือน นะครับ ส่วน 2 ปีหลังเนี่ย 2 ปีหลังนะครับ จะให้อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 9 ต่อปี แต่คิดทบต้นให้ทุก 2 เดือน เลยอยากรู้ว่าข้อเสนอของธนาคารเนี้ย ผลตอบแทนดีกว่าธนาคารในข้อ 9 หรือเปล่า เราจะได้ตัดสินใจถูกว่า จะฝากธนาคารไหนดี โอเคไหมครับ มาดูก่อนเลยว่า วิธีทำนะวิธีคิดก็ต้องคิด3ปีแรกก่อนนะครับ3ปีแรก 3ปีแรกนี่มีอะไรบ้างเงินต้นคือ 100,000 เงินต้นคือ 100,000 I นะครับ I ตามสูตร เท่ากับ คิดออกไหม 0.06 ส่วน 4นะหรือว่า 0.015 มาจากไหน มาจากไหนอย่างนี้I เท่ากับอะไรครับ เปอร์เซ็นต์ก็คือ6เนาะ6ส่วน100นะครับ ทบต้นทุกๆ3เดือนนะครับก็3ส่วน12นั่นเองนะ ตัดทอน อันนี้ก็จะเป็น 0.006 ส่วน1เนาะ ทีนี้ตัดทอนก็จะเป็น1ส่วน4คูณกันก็จะกลายเป็น 0.06 ส่วน4หารกันออกมาก็ได้ 0.015 นะอันนี้คือ I นะครับ ต่อไป n เท่ากับเท่าไหร่3ปีแรกนะครับทุกๆ3เดือน นะครับทุกๆ3เดือนหมายความว่า1ปี คิดทุกๆ3เดือนก็คิด4ครั้งนะครับ4ครั้ง4งวด นะ1ปี4งวด3ปีก็เท่ากับ12งวดนะครับ12งวดเพราะฉะนั้น S ใน SN นะครับ SN ใน3ปีแรกนะครับก็คือ S 12นั่นเองนะครับเท่ากับ 100,000 คูณ1บวก I นะครับ ยกกำลัง n ก็คือยกกำลัง12เดี๋ยวไปกดเครื่องคิดเลขกันนะครับ1บวก 0.015 ก็คือ 1.015 นะครับ 1.015 ยกกำลัง n ยกกำลัง12นะครับเท่ากับ คูณ 100,000โอเคได้มาแล้วครับ เป็น 119561.817นะ ก็ปัดขึ้นเป็น2ตำแหน่งเนาะ นะครับเป็นจุด82นะครับ 119561.82 จำจดอ่ะ 119561.82 นี่คือเงินที่เราได้ใน3ปีแรก ต่อไป2ปีหลังนักเรียน2ปีหลัง 2 ปีหลังเนี่ยเรามีอะไรบ้างมี P นะครับ P ก็คือเงินจาก3ปีแรกนะครับเป็น 119.561.82 นะ I เท่าไหร่ I ให้ 9% เนาะ 9% ก็ต้องเป็น 0.09 หาอะไรดี ทุกๆกี่เดือน ทุกๆ2เดือนก็คือ12ส่วน ทุก2เดือนคือ6ส่วน12ตัดปั๊บก็เหลือ1ส่วน6เอามาแทนค่าก็ได้เป็นหารด้วย6นะครับเท่ากับคิดแบบข้างบนนะครับนักเรียนนะ เอ้า หารแล้วได้เท่ากันเฉย 0.015 เอาละครับ อันนี้มีลุ้นนะครับว่าจะมากกว่าหรือน้อยกว่านะ เอา n เท่าไหร่ n เท่าไหร่ครับทุกๆ2เดือนนะครับทุก2เดือน12คิดทุกๆ2เดือนคิดกี่ครั้ง6ครับ6งวด6งวด6งวด2ปีก็ต้องเป็น12งวดนะครับเพราะฉะนั้น n ก็เท่ากับ12เอาเลยเฮ้ย เอาเลยเฮ้ย มันเยอะกว่าเดิมไหมเนี่ย เอาเราเฮ้ย เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งอ่ะ2ปีหลังนะครับ S 12เหมือนกันเลยนะครับ เงินต้นนะครับ P 119 561.82นะครับคูณกับ1บวก I นะครับ ยกกำลัง12เอาละ เราย้อนกลับได้ไหมนี่ปึ๊บ นี่นักเรียน เครื่องเลขครูมันย้อนกลับได้เว้ย แล้วลบไง อ่ะ เรา0.1.015ยกกำลัง12มาแล้วจากข้อที่แล้วอันนี้คูณเงินต้น119 561 1 1 9 5 6 1 1 1 9 5 6 1.82 แถมทาดาแดมแถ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 มโห เป็น14295นะครับ.28อุ้ยมันเยอะจัง <laughs> พูดอะไรผิดปะเนี่ย ล้านเลยเหรอ เป็นหมื่นล้านนะ <laughs> คูณผิดนะเรียนคูณผิดคูณผิด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คิดใหม่คิดใหม่คิดใหม่โอ้ย 1.015 ยกกำลังขออภัยด้วยนะครับยกกำลัง12เท่ากับ คูณเงินต้น 119 561 561.82เท่ากับ นี่แม้ถึงจะถูก 142,950.28นะครับปัดลงนะ284ก็ปัดลงเป็นเหลือ28 142,950.28 142,950.28เป็นไงนักเรียน ดีกว่าไหม ข้างบนเท่าไหร่ โอ้ นักเรียน ธนาคารนี้เยอะกว่าว่ะธนาคารโอ้ยเยอะกว่าครับ <laughs> ธนาคารตัวอย่างที่10เยอะกว่านะ1429ข้างบนได้1428เนาะ ดีกว่าไหมดีกว่านี่นะ ดีกว่านะครับดีกว่า คำตอบคือดีกว่า ดีกว่านะครับ ดีกว่าเท่าไหร่ ก็14528เนี่ย142,950.28ลบด้วย142นะ เนี่ยอันนี้ตั้งลบด้วยอันนี้ก็ออกมาเป็น 124.01 บาท นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็น นักเรียน เป็นนักลงทุนเนี่ยอย่างนักเรียนเนี่ย จะเลือกธนาคารที่10หรือธนาคารที่9เราก็ต้องเลือกธนาคารที่10นะครับธนาคารที่10แต่บางคนบอกโอ๊ยเลือกธนาคารที่9เลยอาจารย์ ธนาคารที่10พูดไม่เพราะ ธนาคารที่9สวยด้วยพูดเพราะด้วยก็เลยเอาธนาคารที่10พูดว่า อันนี้ก็มีนะแกนะมันแล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนอะไรยังไงนะครับโอเคครับผมแล้วพบกันในหัวข้อถัดไปนะครับก็คือค่างวดและค่ารายปีนะครับค่อยว่ากันนะครับผมสวัสดีครับ <laughs> แยกย้ายแยกย้าย